สวัสดีค่ะ พบกับ กิฟเกตแมทนะคะกับ GM Channel อีกแล้วนะคะ แน่นอนคนสวยคนปังคนดีคนเดิมนะคะ วันนี้มาในโหมดทำงานค่ะ อาจจะไม่ได้ขับ GTR นะวันนี้นะคะพาทุกคนมาดูว่าโหมดทำงานวันนี้นะคะ เราทำอะไรบ้าง วันนี้ก็หลักๆเลยนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับดูงานวิจัยนะคะ แล้วก็มาเช็คสต็อกสารสกัด เพราะว่าเรานำเข้าสารสกัดเนี่ยจากญี่ปุ่นนะคะ ก็เข้าส่วนหนึ่งนะคะ มูลค่าหลายล้านบาทเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง Let's go แล้ววันนี้นะคะเราก็มาจ่ายค่าสารสกัดนะคะ อันนี้เป็นมัดจำส่วนหนึ่งของ Saikono Aurora นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสารสกัดว่าวันนี้เนี่ยสารสกัดเข้าเป็นยังไงบ้างนะคะไป let's go
นี่คือพรีเซนเตอร์ของหงไทยและน้องกิฟพูดว่าปัจจัยที่ 6 ของร่างกายกิฟต้องหงไทยค่ะ
เท่านั้นนะคะ
ในโลกขวา
วันนี้คือถ่ายงานแบบรัวๆมากแต่ว่าสนุกมากนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยว่าเราจะไปไหนกันต่อยังไม่ปิดคลิปนะคะ ไปกันต่อ
Shout out to Sweetie. It's your girl Jamie.
こんにちは、ちゃんみな。 Best friend。リミックス。
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nig on the dance floor. She had 2, 3 drinks, now she twerking. She throw it out and come back in.
ได้ ค่ะ
That's my best friend. She a real
เรายังไม่กลับบ้านนะคะ คลิปยังไม่จบ นี่ระหว่างทางนะคะหิวข้าวไส้กรอกไหมไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกดีกว่า ต้องเปรี้ยวๆแม่กินเปรี้ยวไหมต้องไปดูว่าเปรี้ยวเท่าคนกินหรือเปล่า ขอชิมลูกนึงได้ไหม <laughs> มาทางชิมซะแล้วอ่ะ เอ๊ขอชิมฟรีเฉยเลย อร่อย ถ่ายงานเสร็จแล้วค่ะ ยาวไปยาวไป ถ่ายงานตั้งแต่บ่ายนะคะ แล้วเพิ่งเสร็จเมื่อเย็นนี้แวะกินข้าวอะไรเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้อิ่มมากเลย จะบอกว่าวันนี้ถ่ายงานสนุกมากนะคะ มีทั้งเช็คสารสกัด เพราะว่าเรานำเข้าสารสกัดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาบางส่วนนะคะ ก็ประมาณ 10% จาก 100% คือเยอะ มากๆนะคะ เช็คว่าเอ้ยตามสเปคที่เราแบบโอเค confirm ไปไหมอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะเริ่ม run การผลิตนะคะ แล้วก็ดูมาตรฐานต่างๆ เพื่อที่จะ run การผลิตแล้วก็ได้ความมั่นใจเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ใจให้เต็มที่ทุ่มเทให้เต็มที่เนาะก็วันนี้นะคะถ่ายงานสนุกก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ ความสนุกนี้นะคะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อคลิปนะคะ ต่อคลิปถ่ายคลิปต่อกันอีกทีคือวันที่ 23 ซึ่งจะเป็นวันกระจายไซโกโนออโรราล็อต1นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า 23 จะปังปุริเย่ขนาดไหนนะคะ ไป let's go ทาดาวันนี้นะคะที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็มาอยู่กันที่วันนี้นะคะ วันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ เป็นแสงของวันใหม่ที่ดีที่สุดนะคะ นี่เลยไซโกโนะออโรราวันกระจายนะคะนี่เลย ตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียมนะคะเพื่อที่จะส่งมอบนะคะของให้กับน้องๆเนี่ย 10%นะคะ อยากบอกว่าที่เห็นเนี่ยคือ 10%เท่านั้น อลังการงานสร้างมากนะคะ แล้วก็มีน้องๆตัวแทนมาถ่ายภาพสร้างตำนานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันไป let's go
Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you job. Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you job. I fucked up this Russell, day we hustle, but the.
ช่วงนี้กินอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ